เออ ดีมือฮะดีมือฮะ
เดี๋ยวมาเอาใกล้แต่
โอ้ยเร็วๆเจ้าน่ะ
เดี๋ยวมาใกล้แล้ว
โอ้ยอย่าพูดสบายดีก่อน โอ้ย
เบิ่งพี่น้องแม่กับลูกมันสิเปิดคลิปกันยากยาก เอาเถอะอายกล้อง อ่ะ
เอ้าอย่าพูดสบาย โอ้ย
เริ่มหัวคน
สบายดีก่อน
แม่ก็อายลูกก็อาย
โอ้ย อย่า
เอาเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะเบิดสมองสมบอนเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวเอเนาะพี่น้องช่องบ่าวเอ87เนาะหลังจากที่ว่าเฮา
เจ้าคือบอกว่า
ได้ การแบบว่าเปิดห้างเนาะหรือว่าขายของน้อยๆหรือตามชุมชนที่บ่าวเอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
อยู่ในป่าในยังไง
มื้อนี้ก็ ถือว่าครบกำหนดเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งแต่ขายของมา
ก็นั่นแหละตั้งแต่ขายของมาก็ครบกำหนดเดือนหนึ่งพอดีบ่แม่นบ่2 เดือนเนาะ2 เดือนแต่ว่าครบกำหนดเดือนหนึ่งที่เฮา
กลัวแม่นบ่
เก็บเงินอยากได้ตู้ว่าซั่นเนาะพี่น้อง
สิ3 เดือนนี้แหละบ่
บ่เลยเฮ้ย2 เดือนนี่ เก็บตู้อันเซ น้ำพี่น้องเอ้ย แล้วเฮาก็สิมื้อนี้คอนเทนต์มื้อนี้ก็สิมา แกะออมสินเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมาเบิ่งมาชมกันว่าเฮาสิได้จักบาทเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาก็พยายามเก็บออมกันมาพุ่นแหละ ก็เป็นเดือนเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยเท่เลยโอ้ยขึ้นน้อยแท้เลยนะ
แม่มาสิดุนว่ามันสิได้จักบาท มันสิจุบตู้อยู่บ่มัน อันนี้ <laughs> พี่น้อง
ลอยลอยอย่ามาเฉ
มันสิได้จักบาทเนาะ
สี่
จักบาท
หก เจ็ด แปด
เก้า
เก้า 10 11
เบิ่งพี่น้อง
2
ลูกมันก็นับข้างๆ
13
นี่ละ
14 14
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
7 8 9
เด้อเด้อ
11 12 13 14ได้14,000
14,000มาดิ 14,210
14,000กับ210 บาทพี่น้อง มันสิจุบอยู่บ้างมันนี้มาลุ้นกันว่า
เดี๋ยวสิไปจบคลิป
เฮามาลุ้นกัน เฮาสิไปปากซ่องว่าสิได้หรือสิอันบ่ได้ ถ้าเบิ่ง ชมนำกันเด้อพี่น้องว่ามันสิราคาตู้เท่าใด ว่ามันสิจุบบ่ คันบ่จุบก็คือสิบ่ได้มา เก็บใหม่ คันจุบก็ได้มา
ก็นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ที่ซุมเฮาที่ว่าได้ขายของมาก็พยายามเก็บออมมาเนาะ ก็อยากได้ตู้ว่าซั่นนะ ว่าฮ้านตู้เซ ตู้อันที่ว่าเป็นกระจกสองบานนั่นแหละพี่น้อง ใสๆ ที่ว่าเขาเจ้าแนมเห็นของหั้นนะ
เก็บห้าเก็บ 10 มา ได้ส่ำนี้แหละ กำไร
จังได๋ก็ไปเบิ่ง
ทีละนิดละหน่อยไปเนาะ
จังได๋ก็ไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้อง ตอนที่ว่าเฮาฮอดฮ้านที่ว่าเพิ่นขายตู้พู้นแหละ บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดเนาะ ว่ามันสิจุบหรือบ่เนาะ ตู้ก็มันสิเป็นจังได๋ คือใจเฮามักบ่เนาะ จังได๋ก็
ใส่ลูก ใส่กระเป๋า
ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังเลาะช้อปปิ้งกันเนาะ ก็มาฮ้านที่เขาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ เท่าใดก่อนนี่นะ สองอันละ
16,800
นี่เด้อจ้ะ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้สี่
มาลูก
ตัวนี้ 47,600
อ๋อ นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง ราคามันเห็นบ่ อันนี้ 17,600
17,000
ตัวนี้นะ 17,000 เนาะพี่น้องเนาะ 17,000 17,600 อันนี้นะมัน 16,000 เนาะพี่น้อง 16,000 16,000 16,000 17,000 เนาะพี่น้องเนาะ ต่างกันอยู่ 500 เนาะ 500 600 เพราะว่าอันนี้มัน 16,900 เนาะ อันนี้มัน 17,600 เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวฝั่งนี้ซ้ำกัน ตัวนี้สอง
อ่ะ ตอนนี้ก็ให้เพิ่นคิดรอตัดสินใจเนาะพี่น้อง
ตัวใหญ่บ่
เมื่อส่งบ่ได้บ่เอ้ย
เช้าซ้ำในส่งนี่ก็บ่ส่ง มันจะก็เสียค่าสนาอีกแล้ว เจ้ากิโลสนาแล้วมาได้เจ้าก็เมื่อลงกันแล้วดีกว่า
แต่คือเฮามันให้ใน
อันนี้ก็มีใบรับ คันสมมุติว่าซื้อ มีใบรับประกงประกันเนาะ
มี มี มี
มันประกันเท่าใดสมมุติว่าเฮาซื้อพวกนี้นะ
เออ ซื้อเมื่อไม่บ่ยีแม่นบ่
เออ
มีหาประกัน
เฮามาซ่อมนี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายบ่ หรือว่าบ่เสีย
ฮะ
สมมุติว่าคันมันเมือแล้วมันบ่เย็นหรือว่ามันบ่ติด
แม่บ่ยิงก็บ่ได้เสียซ้ำไหน
โอ้
บ่ได้เสีย บ่แม่นเจ้า บ่แม่นเจ้าเฮ็ดหญิงแหละ
เล็ก
ເອີ ຄັນແນວນັ້ນສ້ອມເອງ.
ຄັນຜູ້ຍິງເນຍກໍມັນເປັນ ຜູ້ຍິງກໍປົກກະຕິກໍມັນເປັນ ເຄີຍມີບັນຫາແລ້ວບໍ່ໄດ້ເສຍ.
ແມ່ນແຫຼະ. ເອົາ ໃຫ້ເພິ່ນຕັດສິນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມາລຸ້ນກັນວ່າເພິ່ນຊິເອົາຕົວໃດ. ຕອນນີ້ກຳລັງຕໍ່ລອງລາຄານຳເຈ້ເພິ່ນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຕໍ່ລອງລາຄາກັນຢູ່ເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງເລືອກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍກໍຕົກລົງລາຄາກັນເນາະ. ເພາະວ່າຕູ້ແຊ່ມີສອງອັນ. ຊາບ່າວເອວ່າຕົວນັ້ນເນາະ ງາມພີ້ ຕົວຝັ່ງພີ້ເນາະ.
ເອົາຕົວນີ້
ແຕ່ລູກສາວກັບແມ່ເພິ່ນວ່າຕົວນີ້ງາມ. ກໍແລ້ວແຕ່ເຂົາເຈົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາເຈົ້າຊິເລືອກຕູ້ໃດກັນເນາະ. ເພາະຍີ່ຫໍ້ມັນກໍຍີ່ຫໍ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຕິດຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຍີ່ຫໍ້ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍຄຸ້ນເຄີຍເນາະ.
ຕົວນີ້ມັນມີລັອກ.
ຫຶ? ມີລັອກເລີຍ. ພີ່ນ້ອງ ຕັດສິນໃຈໄດ້ແລ້ວ ສະຫຼຸບເອົາຕົວທີ່ບ່າວເອມັກເນາະ. ໂອ້ ລາກໄປແລ້ວພຸ້ນ ລາກໄປແລ້ວ.
ເງິນງົບແລະ ງົບ 14 ອັນນີ້ 16.
ເອີ ເພີ່ມໃສ່ອີກ 2,000 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະງົບມາ 14,000 ພຸ້ນນະ. ເອີ ພໍມາເບິ່ງແທ້ໆ ຕູ້ມັນ 16,000 ເນາະ 16,000 16,900 ເພິ່ນລົດໃຫ້ເນາະ. ດຽວພີ່ນ້ອງເຮົາ ບ່າວເອໄປເປີດລົດກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສະເໝັນດຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານເຮົາ. ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ພໍດີເຮົາກໍ ຫຼັງຈາກທີ່ເອົາຕູ້ຂຶ້ນເນາະ ບ່າວເອກໍພ້າວແຕ່ໄປມັດ ກໍບໍ່ໄດ້ມີເວລາຖ່າຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ກໍໄປເບິ່ງຕອນຢູ່ບ້ານພຸ້ນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນຢູ່ບ້ານ ແລ້ວກໍໄປເບິ່ງຕອນເຮົາແກະອອກຈາກກ່ອງຈາກຫຍັງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຖ່າຍຢູ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍແມ່ນ້ອງລິສາເພິ່ນໄປຊື້ຂອງເນາະ ແລ້ວກັບລູກໆແຫຼະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີປ້າລຸງເດີລູກ
ສະບາຍ
ນົບດີໆ
ສະບາຍດີ
ປ້າລຸງ
ປ້າລຸງ.
ດຽວພີ່ນ້ອງ ກະຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຊື້ຂອງ ລໍແມ່ນ້ອງລິສາຊື້ຄົງຊື້ຂອງແລ້ວເນາະ ບ່າວເອກໍຊິຖ່າຍຖະໜົນຫົນທາງເນາະ ລະຫວ່າງ
ໂອ້ຍ ລອຍ ຢ່າໄປຢຽບ
ເສັ້ນທາງທີ 13 ເນາະ ລະຫວ່າງປາກຊ່ອງນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍເສັ້ນທາງເມືອບ້ານເຮົາເນາະ ມັນຊິແຕກຕ່າງກັນຈັ່ງໃດເນາະ ເສັ້ນທางຕາມແບບບ້ານນອກຕາມຊົນນະບົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິມີເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມ ແລ້ວກໍຕິດຕາມໄປນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມກໍຢ່າຟ້າວກົດໜີພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວເອດ້ວຍການແບບເບິ່ງຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມເນາະ.
เนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็หลังจากที่ว่าเฮามาแต่ซื้อของอยู่ปากซ่องเนาะ หรือว่าซื้อตู้นี่แหละพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านฮอดเฮือนเนาะ ก็มาฮอดสักพักเลยเนาะพี่น้อง ก็โดนเติบเลยแหละ ว่ามาฮอดปุ๊บ พวกเฮาก็ได้พากันจัดหม่องอันวางของใหม่เนาะ เพราะว่ามันแคบ เพิ่นจัดยาวเข้าไปพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยตู้ก็คาสะเลงเงงอยู่นี่แหละ ยังบ่ทันเอาลงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ ก็ถ้าผู้ชายมาหลายๆ หรือว่าเขาเจ้ามา พี่น้อง หรือว่าหมู่คู่ หรือว่าญาติพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ามาแล้วก็ซอยให้เขาเจ้าเอาลงซอย หรือว่าวานเขาเจ้าเนาะ หาเหื่อหาแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็พากันจัดเต็มที่เนาะพี่น้อง โอ้ เข้าไปในพุ้นละ ตะกี้มันอยู่นอกมันแคบโพดเนาะพี่น้อง เป็นหยังยาย เมี้ยนของพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พากันมาก็ยังบ่ได้กินข้าว มาแล้วก็พากันจัดของ เรียงของ เมื่อก่อนเนาะมันสิมีชั้นแต่ข้างนอก ข้างในสองชั้นน่ะบ่มี ก็เลย
กินข้าวบ่ได้
เอาเข้าไปใหม่เนาะ ข้างในสองชั้น
รอให้มันแล้วก่อน
นี่พี่น้อง มาม่า มาม่าก็สิมีเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย มีทุกรส เอารส
สิกินหมูกระทะเด้อมื้อนี้
บ่
เจ้าก็กินหมูกระทะ
หมูกระทะนี่ฉลองเนื่องในโอกาสหยัง
ฉลองได้ตู้
<laughs> ฉลองตู้แช่ใหม่พี่น้องเอ้ย สิกินหมูกระทะว่าซั่น
ก็ย้อนว่าสิได้ซื้อเงินหมื่น เงินแสน เงินล้านเนาะ
เนาะ กะอย่าแหละ
หมื่นกว่าบาทก็ฉลอง
กะอย่าแหละเนาะ ความสุขคนเฮาเนาะ มันก็ยังว่า
โอ้ย เบิ่งแน่ลูกเจ้า
ตามที่ตัวเองพอเพียงนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง ลูกสาวข่อยเฮ็ดหยังอันนี้ เบิ่ง จะเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ มุมกับมุม นอนกอดกับหมา โอ้ย ตาย หมากะเจ้าของเฮ็ดได้ก็บ่เป็นหยังเด้ จ็อกเกอร์เด้อ อย่ากัดน้องเด้อ ระวังหัวแตกเด้อลูก กระถืกคอ ระวังกัดน้องนั่นน่ะ จ็อกเกอร์เด้อ มันเจ็บได้เลย พี่น้อง ฮ้านก็สิเป็นฮ้านน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ย ฮ้านก็บ่ได้ใหญ่ดอก ก็เน้นเครื่องใช้ตามครัวเฮือนเนาะ บ่ว่าจะเป็นเกลือ ปลาแดก แป้งนัว หรือว่ายาสระผม ผงซักฟอกเนาะ มีเบิดเนาะพี่น้อง ของใช้นำครัวเฮือนเนาะ ที่ว่าจำเป็นเนาะ อย่าเฮ็ดมัน บ่แม่นมอไซค์เด้อ สิบิดเขา เบิ่งพี่น้อง <laughs> โอ้ย เฮ็ดคักขนาด บ่แม่นน้ำมันเด้อ สิบิดเข้ามานี่เจ้านี่ ก็สิมีขายเนาะพี่น้อง ก็มีน้ำมันนำเนาะ น้ำมันมอไซค์ หรือว่าน้ำมันรถจักร น้ำมันรถไถเนาะ แล้วก็มีขายน้ำปั่นเนาะ น้ำเย็น น้ำปั่น น้ำชง ก็มีก๋วยเตี๋ยว มีไข่ปรุงเนาะ ก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าอาหารสดก็สิมีปลาทงปลาทูเนาะ อยู่ตู้เนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตู้ก็เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งตู้เนาะ เพราะว่าบ่าวเอก็ยังบ่ได้เบิ่งคักเนาะ เพราะว่าอยู่ร้านเพิ่นเป็นคนเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย ตู้นี่เนาะพี่น้อง ราคาตู้แช่อยู่ สปป ลาวเนาะ ก็ 16,000 พี่น้องเอ้ย 16,900 เพิ่นก็ลดให้อัน 16,000 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปแก่เอาเองเนาะ คันว่าให้เพิ่นมาส่ง เพิ่นก็คิดราคาส่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาไปซื้อของอยู่แล้วเนาะ เด้พี่น้องเอ้ย ก็ยังทันเอาลงดอก ก็ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะ ก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิ คันบ่าวเอว่างเนาะ ก็สิ เพิ่นว่าสิถ่ายอีกเป็นคลิปหนึ่ง เบิ่งรีวิวตู้เลยเนาะ แบบมันเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันก็ยาวนี่แหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยยุซ่อยดัน ซ่อยเป็นกำลังใจให้บ่าวเอกับสาวดาวเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าคนติดตามน่ะผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเวลาเบิ่งนี่มันบ่ผ่านเนาะ ก็ซ่อยยุซ่อยดันซ่อยเชียร์เนาะพี่น้อง ซ่อยเป็นกำลังจิตกำลังใจหั้นแหละ ผู้ใดที่ว่าเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี